แกะกล่อง iPhone ที่คุ้มที่สุดในตอนนี้กับ iPhone สิบเจ็ด ราคา สองหมื่นเก้าพัน ได้ทั้งจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความจุเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก โอ้โหคุ้ม เราก็แกะกล่อง อืม เปิดมาไม่มีเครื่องฮาเลยนี่ สิบเจ็ด นะครับ นี่หน้าตา แน่นอนครับ ของแถมในกล่องก็เหมือนเดิมก็คือสายชาร์จเข็มจิ้มซิม แล้วก็ด้านในก็มีคู่มือแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เนี่ยนี่คือหน้าตาของ iPhone สิบเจ็ด นะครับ แต่ ผมมี สิบหก มาให้เทียบ อันไหน สิบเจ็ด ไหน สิบหก ทุกเผินๆก็ไม่รู้นะ อันนี้คือ สิบหก ครับ อันนี้คือ สิบเจ็ด ว่าสังเกตดีๆนะครับ อันนี้คือสีดำแต่ว่าความดำของตัว สิบหก เนี่ยจะดำสนิทกว่า เพราะว่า เรื่องของวัสดุเรื่องของสีด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็ยังเป็นสีดำแต่ว่าจะออกดำๆเทาๆนะครับ หน้าจอนะครับ จะสังเกตว่าหน้าจอของ iPhone สิบเจ็ด มีขนาดจอที่ใหญ่กว่า เพราะว่าขอบมันบางขึ้นนะครับ แต่ถ้ามองจากด้านหลังเนี่ย ไม่ได้รู้สึกถึงความต่างใช่ไหมล่ะ เพราะว่าโครงกล้องเหมือนกัน แล้วก็ตัว layout ต่างๆเนี่ยคล้ายๆกัน แต่ว่าขนาดเครื่องเนี่ยจะใหญ่ต่างกันนิดนึง สำคัญคือขอบจอนะ สังเกตขอบจอบางมากนะครับสำหรับตัว สิบเจ็ด ใครจองทันถือว่ามีบุญมากๆนะ เพราะว่าตัวนี้ถือว่าขายดีที่สุดพอๆกับ สิบเจ็ด Pro Max นะครับ รอชมรีวิวได้ที่ NotebookSPEC เร็วๆนี้พร้อมเทียบกับ iPhone สิบหก ด้วยนะครับสำหรับใครที่ ไม่รู้ว่าราคาตัวนี้เหลือประมาณ สองหมื่นหกพัน ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพัน ซื้อตัวไหนดี รอชมที่ NotebookSPEC เร็วๆนี้ครับ